ทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องแก้วพารวยค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะทางช่องนะคะขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โหร้อนมากพัดลมแบบจี้อ่ะ ร้อนร้อน ไปสุดหนึ่งนะ วันนี้ไปสอง สองสามหนึ่งศูนย์ ลาวสามัคคีนะคะสองสามหนึ่งศูนย์ วิ่งรูดเลยนะ สองหนึ่งสองห้าสองแปด สามสอง สามหก สามสองสามหกสามเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดนะคะ อ่าวิน วินวิน อ่านะคะมีสามตัวเดี๋ยวสามตัว คือห้าลาวจะมีตัว แบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะ อ่าเน้นให้นะคะ เน้นอะไรจ๊ะ สองสามหนึ่งศูนย์ใช่ไหม ก็ต้องมีเจ็ดศูนย์ ก็มีสองหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็มีสองเจ็ดค่ะ อืมนะคะเจ็ดศูนย์สองหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดนะทุกคน ถ้า ทุกคนไปดูได้เลยถ้าสองหนึ่งต้องมีสองเจ็ดถ้าศูนย์หนึ่งก็ต้องมีเจ็ดศูนย์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็สองสามค่ะ วินก็ บางบางบางหุ้นอะ จะไม่มีตัววินเพราะว่ามีแค่สามตัวแล้วก็วินไปทั้งสามตัวถ้าวินมีวินสี่ตัวก็วินสี่ตัวได้นะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเน้นให้ เน้นก็เหมือนกันนะทุกคน ค่ะ สองหนึ่งก็ต้องมีสองเจ็ดเนี่ยเงี้ย นี่นะคะคือตัวเน้นนะคะ ลาวสามัคคีนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ เน้นตามนี้เลยนะคะทุกคน เน้นเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าตัวเน้นน่ะเราจะเน้นเหมือนกันนะคะ เจาะจะไม่เหมือนกันนะคะ ชอบแบบไหนแบบนั้นนะอันนี้มืดแล้วมืดแล้ว ไม่ได้เปิดไฟอ่ะนะคะ ประมาณนี้เด้อ ขอให้โชคดีนะคะ ลาวสามัคคีค่ะ